สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของ ชาวเมษในเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ ไพ่อันนี้อาจารย์อธิษฐานไว้หมดทั้ง 3 กองแล้วนะคะ ส่วนเมษคนไหนที่ อยากจะอธิษฐานไปพร้อมๆกับตอนที่อาจารย์ดึงไพ่ก็ลองค่อยๆหลับตานะคะ แล้วก็อธิษฐานนะ เพราะว่า ตอนนี้มันเพิ่งผ่านวันเกิดของชาวเมษมานะได้สักพักหนึ่ง แล้วดาวพฤหัสก็ย้ายก็ถือว่าดวงอาจจะเปิดนะคะ ดวงอาจจะเปิดแล้วก็ คิดว่าเมษจะมีอะไร ที่ดีในหลายๆเรื่องเกิดขึ้นในชีวิตนะ ลองอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะ เหลืออีก3ใบ แล้วเดี๋ยวเรา ดูกันซิว่า เมษจะได้ไพ่เศียร เป็นอะไรบ้าง เศียรของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะไพ่เศียรทั้ง5ใบเนี่ยนะในชุดนี้ ครูบาอาจารย์ให้เน้น ในเรื่องของการถือศีลเมษนี่จะห่างศีลไม่ได้เลยนะคะห่างศีลห่างภาวนาไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าห่างปุ๊บ เขาเรียกอะไรไฟมันจะลามทุ่งทันทีเลยเพราะว่าเป็นคนที่ใจร้อนอยู่แล้วไงเขาก็เลยให้มีศีลมาครอบไว้ในทุกอย่างเลยนะคะนะ ไพ่ใบกลางนี่เป็นเศียรของพระแม่อุมานะคะเราก็จะรู้ๆกันอยู่แล้วในหนังภารตะว่าพระแม่อุมาเนี่ย นะเป็น ชายาหรือเป็นภรรยาของพระศิวะไพ่สรุปก็คือได้ท่านมาด้วยอ่ะอันนี้ถือว่าดีมากนะนี่คือเป็นคู่กันนะปกติจับเนี่ยมันจะยากมากที่เศียรจะออกมาเป็นคู่กันแบบนี้นะคะแต่นี้ถือว่าเป็นโชคดีแล้ว ท่านก็เป็นมารดาของจักรวาลเพราะฉะนั้น จะไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ไป มากกว่านี้อีกแล้วนะคะชาวเมษไพ่ของคุณเดือนนี้คุณได้มารดา ของจักรวาลเลยนะเพราะฉะนั้น ความอุดมสมบูรณ์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้เนี่ยคุณได้แน่นอนนะคะ อาจารย์จะบอกเลยว่าคนไหนที่ยังไม่มีลูก เมษคนนั้นน่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกแน่นอนนะคะเพราะว่าท่านเป็นมารดาของโลกใบนี้ คือความอุดมสมบูรณ์นะคะมาเติมเต็มให้พระศิวะหยินอย่างครบนะแล้วก็มีลูกนะคะก็คือพระขันธกุมารอโศกสุนทรีใช่ไหมแล้วก็พระพิฆเนศนะคะทุกอย่างจะสมหวังสมความปรารถนาที่ เมษหวังไว้แต่ว่า เมษมันต้องฝ่าฟันต้องสู้เยอะนะคะกว่าชีวิตจะอุดมสมบูรณ์มีทุกอย่างพร้อมเนี่ยมันก็หืดขึ้นคอพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เมษมีความอดทนนะความโชคดีรออยู่แล้วนะคะส่วนอันนี้เป็นเศียรของปู่ หิมพานต์นะคะ ซึ่งก็เป็น บิดาของพระแม่ปารวตีในชาติหนึ่งนะคะในชาติของพระแม่ปารวตีเนี่ยพระแม่อุมาเนี่ยเกิดเป็นพระแม่ปารวตีก่อนนะแล้วถึงจะมาเป็นพระแม่อุมา ปู่หิมพานต์เนี่ย ก็คือเป็นบิดานะแล้วแม่ของพระแม่ปารวตีก็คือพระนางเมนกา มีพี่สาวเป็นพระแม่คงคานะมันก็จะเป็นแบบเป็นชาติหนึ่งชาติหนึ่งจนกว่าจะมาถึงพระแม่อุมาเพราะนั้นนี่ก็คือพ่อลูกนะครอบครัวเดียวกันเลยนะเกิดไพ่เกิดขึ้นทางฝั่งเดียวกันนะคะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอันนี้อาจารย์ตีความหมายว่าไพ่ชุดนี้ จะทำให้เมษสมหวังในเรื่องครอบครัวในเรื่องของความรัก นะ แล้วก็ มีเขาเรียกว่ามีความ ครบอ่ะพ่อแม่ลูกอ่ะจะครบเลยเพราะฉะนั้นคนที่ ไม่มีลูกจะได้ลูกคนที่ยังไม่มีสามีคนที่ยังแบบ ความรักยังไม่สักเซสปีนี้แหละได้แต่งงานแน่นอนนะคะเมษมีเกณฑ์นะในเรื่องของความรักนะ มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานใหม่ พบรักครั้งใหม่กับคนที่ใช่นะคะกับคนที่ใช่นะเพราะดูไพ่นะนี่คือไพ่เนื้อคู่นะคะ แล้วเนื้อคู่นั้นมาด้วยศีลเพราะว่าไพ่สรุปคือ เป็นพระศิวะกับพระพรหมธาดาใช่ไหมให้รักษาศีลนะคะ แล้วพระพรหมเนี่ยมี5หน้าโดนพระศิวะตัดไป1เศียรข้างบนเหลือ4หน้าเพื่อให้สำนึก ในการรักษาคำพูดให้รักษาสัจจะไม่พูดจาเพ้อเจ้อไม่โกหกหลอกลวงนะคะ เมษเนี่ยในเรื่องของความรักนะอาจารย์เลยตีความหมายว่า เมษมีสิทธิ์ที่จะได้ออกเรือนอีกครั้งมีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานอีกครั้งหนึ่งในชีวิตเลย นะ แล้วจะไปเจอคู่ที่มาจากศีลมาจากบุญมาจากเทวดาดึงมาให้แล้วผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่ รักษาคำพูดรักษาสัจจะแล้วมาด้วยศีลด้วย นะคะมาด้วยศีลมาด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะแล้วจะทำให้ชีวิตคู่ของเมษนะมันแบบว่า กระชุ่มกระชวย ทำให้เมษเนี่ยสมหวังกลับมาสมหวังแล้วก็แบบชื่นบานอีกครั้งหนึ่ง กับคนคนนี้นะคะในไพ่เนี่ย เป็นเศียรพระศิวะก็หมายถึงว่าผู้ชายคนนี้จะมา ก็คือเหมือนว่าเนื้อคู่คุณนั่นแหละคู่ที่ใช่ในเวลาที่ใช่นี่คือคู่แท้นะคะมาด้วยบุญนะคะ นะมาด้วยบุญเป็นคู่แท้ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเมษกำลังเรียนรู้นิสัยใจคอกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยให้คุณรู้ไว้นะถ้าคนคนนั้น ซื่อสัตย์ไม่โกหก รักษาศีลนะคะคนนี้จะมาเป็นคู่ของคุณนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะ ในระยะเนี้ยยังไม่มีประเด็นอะไรคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็พากันหมั่นรักษาศีลนะคะจะไปได้ นะแต่มันจะมีเมษ บางคนแค่นั้นน่ะที่อาจจะต้อง มีการหย่าร้างแล้วเริ่มต้นการแต่งงานอีกครั้งหนึ่งนะมันจะเป็นบางดวงไม่เหมือนกันนะคะแต่ละดวงไม่เหมือนกันแต่เนี่ยคืออาจารย์ดูคร่าวๆแล้วก็บอกให้นะ ส่วนไพ่ใบนี้จะเป็นอังกาตะไลนะที่ดูแลรักษากรุงลงกา นะ มันบ่งบอกว่าเมษเนี่ย นะคะมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีสัจจะเป็นคนที่รักษาสัจจะเพราะฉะนั้นคนที่คุณจะมาเป็นคู่ของคุณน่ะก็กับไพ่ใบนี้ก็คือเป็นคนที่รักษาสัจจะเหมือนกันนะคะเป็นคนที่แบบ เหมือนกับว่า ในบางครั้งเนี่ยภาษาโบราณเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอก็เป็นได้นะคะคือเหมือนกับว่ารักษาคำพูดรักษาสัจจะฉันพูดแล้วฉันต้องทำให้ได้ จนบางทีอาจจะดูเหมือนเป็นคนดันทุลังดื้อรั้นนะคะ แต่ว่า ส่วนหนึ่งมันก็เป็นข้อดีแต่อีกส่วนหนึ่งก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเมษคนไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นนิสัยแบบนี้ก็ให้เบาๆลงนะแค่นั้นไม่มีอะไรแล้วก็ เมษในส่วนของเรื่องงาน นะในส่วนของเรื่องงานของเมษเนี่ยจะมีงานใหม่เข้ามานะคะจะได้เรียนรู้งานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสังคมใหม่ๆอะไรที่ตัวเองไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเมษจะได้เข้าไปสัมผัสหมดเลย จะได้เข้าไปสัมผัสแล้วในส่วนที่เข้าไปสัมผัสเนี่ย มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ กลายเป็นความมั่นคงในชีวิตกลายเป็นอาชีพกลายเป็นว่าสิ่งเนี้ยที่เราเข้าไปสัมผัสเนี่ยจะสร้างอาชีพสร้างความมั่นคงสร้างทรัพย์สินให้กับเราสร้างทรัพย์สมบัติให้กับเรานะเมษจะได้มา เพราะว่า ส่วนหนึ่งที่อาจารย์มองจากไพ่นี่นะคะสิ่งนี้มันคือสมบัติเก่าของชาวลัคนาราศีเมษแต่มันจะต้องมีคนนำมาก่อนนะคะแล้วคุณก็จะได้นะคะเพราะว่าทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้น เพราะว่าคุณได้เศียรปู่หิมพานต์ปู่หิมพานต์นะเพราะจริงๆปู่อันเนี้ย ตามเดิมเนี่ยพื้นฐานคือเป็นกษัตริย์ นะคะเป็นกษัตริย์นะซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยด้วยแล้วคิดดูแล้วกันกษัตริย์ครองแผ่นดินจะมีทรัพย์สมบัติมหาศาลแค่ไหนอะทุกตารางนิ้วอะในที่ตัวเองแคว้นตัวเองครองอะนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอาจารย์ก็กล้าพูดได้เลยว่าเมษอะ อาจจะมีเกณฑ์แบบว่า ได้ทรัพย์สมบัติ มีเกณฑ์จากความร่ำรวยจากทรัพย์ที่ผู้อื่นจะดึงมาให้เรานะคะถึงบอกให้ถือศีลมากๆในส่วนของงานก็เหมือนกันงานตรงเนี้ยมันก็จะไปพ่วงกันก็คือเป็นทรัพย์สมบัติเป็นสินสมบัติของเราอาจจะตั้งแต่ในอดีตชาติหรืออะไรทำพ่วงๆกันมาก็จะมีคนดึงดึงดึงมาจนทำให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับงานประเภทที่เราไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนั่นแหละแล้วมันจะทำให้เมษอ่ะ มั่นคงแล้วร่ำรวยแล้วก็จะรวยมากนะคะให้นึกไว้ปู่หิมพานต์คือมีสมบัติพัสถานมากขนาดไหนเพราะว่าท่านเป็นกษัตริย์แล้วเป็นกษัตริย์ที่มีเมตตาธรรมด้วยเป็นคนที่ใจดีรักษาศีลด้วยแล้วคิดดูดิว่า ท่านรักษาศีลอันนั้นมันทำให้ทรัพย์สมบัติที่มีเนี่ยมันยิ่งงอกเงยงอกเงยขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงแนะนำให้เมษเนี่ย ถือศีลจะกินเจทานมังอะไรด้วยไม่ฆ่าสัตว์ด้วยยิ่งดีเลยนะคะเพราะความร่ำรวยจะรอเมษอยู่ในวันข้างหน้าอยู่แล้วที่สืบเนื่องมาจากงานนะคะเพราะฉะนั้นงานอะไรที่เรายังทำอยู่เราอาจจะทำงาน2อย่าง3อย่างแล้วเรากระโดดเข้าไปในงานใหม่เราก็ต้องรักษางานเก่าไว้เพราะว่าดูแล้วงานเก่าก็ยังไปได้ แต่งานใหม่ก็จะสร้างความมั่นคงให้เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ประเด็นอีกแล้วนะคะเพราะว่า เงินมันจะไหลมาเทมาเรื่อยๆเลยนะเมษจะได้จับเงินแสนเงินล้านหรือว่าได้สมบัติพัสถานอะไรบางอย่างที่มีมูลค่าเยอะๆนะกลับมานับตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไปนะเมษจะเหมือนขุดทองได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เมษเหน็ดเหนื่อยมานานๆแบบว่ารู้สึกแบบมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะดีขึ้นเพราะว่ายังไงราหูก็ไปแล้วนะเมื่อมีนาใช่ไหมสักสิ้นเดือนนะมันเริ่มดีเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่แย่ๆมาตั้งแต่ต้นปีท้ายปีเนี่ยมันจะจบแล้วนะหลังวันเกิดหรือภายในเดือนเมษาเนี่ยนะที่ผ่านมามันจะคลี่คลายไปได้เยอะมากแล้วเมษก็จะเห็นแววชีวิตของตัวเองดีขึ้นนะและอันนี้มันเป็นเดือนพฤษภาแล้วหลังจากนี้ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษตามลำดับ ตามบุญบารมีตามขั้นตอนที่เมษควรจะได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าให้สวดมนต์ไหว้พระมากๆนะแก้วแหวนเงินทอง มันลอยอยู่เลยเมษจะต้องได้นะคะเงินงานดีมากนะ ส่วนเรื่อง สี เมษนี่นะ ให้เน้นนะ ใส่แบบ สีแบบผ่องๆเข้าไว้อะ สีฟ้าสีที่มันสดใสสีเขียวเขียวแบบสว่างสว่างสีส้มสีทองอ่ะเน้นสีสว่างเข้าไว้นะในช่วงจังหวะนี้นะแล้วก็สีดำๆอะไรก็เบาๆหน่อยงดๆหน่อยนะคะเรื่องสุขภาพของเมษอาจจะมีการปวดหัวมีความเครียดบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะคะอาจจะปวดหัวปวดขมับ อย่างเงี้ยนิดหน่อยอาจจะสืบเรื่องมาใช้ความคิดเยอะอะไรเยอะคอบ่าไหล่แล้วก็หลังอาจจะมีปวดบ้างอะไรมากนอกนั้นก็ นิดๆหน่อยๆนะการเดินทางไม่มีปัญหาไม่มีอุบัติเหตุนะคะปลอดภัยดีนะคะใครที่ถือศีลภาวนาเยอะๆคุณจะแคล้วคลาดในทุกสถานทุกที่ที่คุณไปนะคะอาจจะมีบ้างรถถากรถเฉียวนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เจ็บตัวนะคะไม่มีปัญหาอะไรการเดินทางปลอดภัยดีนะคะไม่มีเลือดตกยางออกนะก็ถือว่าเมษดีมีโชคมีชัยนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้สืบเนื่องมาจาก ดาวย้ายนะตั้งแต่วันที่8เมษายนแล้วนะมันเป็นโชคนะคะมันเป็นโชคในจังหวะนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหมั่นทำบุญไหว้พระนะคะนับจากนี้เป็นต้นไปอาจจะ สวดมนต์ ตามกำลังวันเกิดแล้วให้เมษนะ ในเดือนพฤษภาคมนี้สมมติเมษ ชาวเมษคนไหนที่เกิดวันที่5เมษาแบบเนี้ย คุณก็เอาดอกบัวสีขาว5ดอกอะไปใส่บาตรซะ นะคือทำอะไรก็ได้ทำก็เอาใส่บาตรสมมุติว่าเกิดวันที่10คุณก็เอาดอกบัวไป10ดอกหรือคุณจะไปถวายเพลที่วัดถวายสังฆทานอะไรก็ได้แต่คุณต้องมีดอกบัวเนี่ยไป10ดอกเทียน10เล่ม เทียนสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้นะคะอันนี้อาจารย์ให้ถวายแบบ แก้เคล็ดแล้วก็รับโชคของตัวเองก็แล้วกันกลางคืนให้สวดมนต์ตามกำลังวันเกิดของตัวเองอย่างคนเกิดวันจันทร์ก็สวดไปเลย15จบแบบเนี้ยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไปหาเลยบทสวดใน Google มีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆภายในปีนี้ แล้วก็พยายามสวดยอดพระกันไตรปิฎกนะแล้วก็ บทของหลวงปู่ดู่นะมหาจักรพรรดิสวดไปเลยนะคะแล้วเมษจะมีโชคใหญ่อย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ก็อาจารย์ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษนะ พ้นทุกข์พ้นโศกนะแล้วก็ อะไรที่มันไม่ดีอ่ะคือทิ้งไปเลยนะเพราะว่ามันเลยวันเกิดเราไปแล้วนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันดีกว่านะคะแล้วก็ให้มีโชคมีชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างและสุขภาพแข็งแรงนะหยิบเงินแสนเงินล้านนะคะขอให้ร่ำรวยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ